pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องเมียหัวหน้าเผ่ามันร้าย Story by คนสองราศี ร้ายที่ห้า มาจบเรื่องกันเถอะ
คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์ พฤติกรรม การกระทำ และการใช้ภาษาของตัวละครที่ไม่เหมาะสม มีทั้งความรุนแรง และไม่ควรใช้เป็นแบบอย่างกับชีวิตจริง เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้น ผู้เขียนไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง และการกระทำที่ไม่ถูกต้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง Trigger Warning คำหยาบคาย ความรุนแรง เลือด การทำร้ายร่างกาย มีการบรรยายฉากเลิฟซีน โจ่งแจ้ง ผู้ชายท้องได้ ความสัมพันธ์แบบเป็นผีการตายของตัวละคร การสูญเสียลูกในครรภ์
เผ่ามูลราเริ่มทำการรวมตัวและวางแผนการกันแบบลับๆกับพวกลูกน้อง เหล่าผู้แปรพักตร์แล้วหันเหเปลี่ยนมาจงรักภักดีกับซาบิฑทั้งหลาย แผนการลับที่กำลังพูดถึงนี้ราวกับเป็นการก่อกบฏโค่นล้มและยึดอำนาจจากผู้นำคนเก่าแบบที่ดูมิชอบมาพากลเท่าไรนัก แต่กลับมีพลทหารเข้าร่วมด้วยเป็นจำนวนมากเกินกว่ากลุ่มของพลเอกซาบิฑคาดการเอาไว้เสียอีก หลังจากกองกำลังพลทหารเอกกับเหล่าลูกน้องทำทีเป็นต้องออกไปลาดตระเวนเฉกเช่นเวลาปกติของวิถีชีวิตของชาวชนเผ่ามูลา อีกทั้งยังสร้างแผนซ้อนแผนโดยการแจ้งกับผู้นำเผ่าล่วงหน้าด้วยเลย พลเอกทำเป็นขอเข้าพบใจโรแบบเร่งด่วนกระทันหัน ราวกับจะมีเรื่องโจรกรรมที่ดูไม่สู้ดีถึงต้องรีบออกไปจัดการให้สิ้นซาก ท่านหัวหน้าเผ่า ท่านรู้หรือไม่ว่าพวกนักวิจัยที่เหลือมันยอมสารภาพออกมาหมดแล้วว่ามีใครบ้างที่ได้ร่วมกันก่อเหตุจนเกิดเรื่องน่าสลดใจภายในเผ่าเช่นนี้ เจ้าว่าไกลนะ สิ้นคำประโยคจริงจังกับใบหน้าเคร่งเครียดของพลเอกซาบิฑพลันทำให้หัวหน้าเผ่าพลอยมีสีหน้าเครียดขึงตามไปด้วยไม่ยาก ซ้ำใจโรยังเผลอเผยแววตาสั่นระริกออกมาอย่างมีพิรุธจนแทบจะปกปิดความมืดบอดภายในจิตใจอันดำมืดของตนเองเอาไว้แทบไม่มิดอยู่รอมร่อแล้วทว่าซาบิฑที่จ้องมองแววตาของท่านผู้นำอยู่แบบที่ไม่ละวางสายตาตั้งแต่แรกทำให้เกิดความตระหนักคิดได้ในทันทีใบหน้าเรียบเฉยจึงแซงพูดออกมาใส่ท่านผู้นำให้ฟังเพิ่มเติมอีกราวกับเป็นการล่อขุดหลุมรอฝังเพื่อให้คนตรงหน้าเดินตกลงมายังหลุมพรางเสียเอง ข้าเลยจะมาแจ้งท่านว่า หน่วยข้าจะขออาสาออกไปจัดการกำราบพวกมันให้สิ้นซากเสียก่อน จะได้ไม่มีผู้ใดเหิมเกริมกล้ามาทำเรื่องบ้าๆเช่นนี้กับพวกเราชาวชนเผ่ามูลาได้อีก สิ้นคำพูดที่ฟังดูแข็งกร้าวของพลเอกชายชาตรีผู้ที่แสนจะเก่งกาจและดูน่าเกรงขามตรงหน้าทำให้ใจโรเริ่มเกิดอาการระส่ำจนเผลอลุกลี้ลุกลนอยู่ไม่สุขราวกับกำลังหวาดผวาชายหนุ่มตรงหน้านี้เหลือหลาย ท่านหัวหน้าเผ่า ท่านคิดเห็นว่าอย่างไรหรืออีกทั้งใจโรยังเกรงว่าใบหน้าทะมึนที่มันยังคงก้มมองต่ำลงพื้นอยู่ในตอนนี้มันจะเงยขึ้นมาแล้วป้องปากเปล่าประกาศเปิดศึกให้จัดการกับตนเองเสียเหลือเกินท่านผู้นำ น้ำเสียงเข้มกำชับเสียงเรียกซ้ำกับคนที่ดูวิตกกังวลจนเอาแต่นั่งอมพนำอีกครั้งเพียงเพราะเจ้าตัวไม่ยอมตอบรับอะไรออกมาสักที เออเออเออข้าคงต้องฝากเจ้าให้จัดการอีกแล้วล่ะท่านพลเอกใจโรถึงกับสะดุ้งตัวเล็กน้อยหลังได้ยินน้ำเสียงเข้มดุดันจนฟังดูเสมือนว่าถูกข่มขู่และจู่โจมถามย้ำใส่กันยังไงอย่างนั้นเลยท่านไว้ใจข้าได้เสมอ แต่หากการล้างแค้นศึกครั้งนี้จบสิ้น ข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นแม่ทัพสูงสุดของเผ่านะซาบิดคนนั่งก้มหน้าไม่ได้ตอบอะไรออกมาแต่คอยฟังคนบนบัลลังก์พูดต่อก็เท่านั้นและข้าก็เสียใจเรื่องไกอาเมียของเจ้าด้วยใจโรทำเป็นใจกล้าหน้าด้านว่าตนรู้สึกแย่และเสียใจกับเหตุการณ์อันสุดวิสัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ใบหน้าทะมึนที่ยังคงนั่งก้มต่ำอยู่ถึงกับต้องกัดฟันกรอดอย่างข่มอารมณ์เอาไว้ให้ได้สิก่อนพอเมื่อปรับอารมณ์ได้แล้วซาบิดถึงค่อยเงยหน้าขึ้นมาพลางทำเป็นตกปากรับคำกับท่านผู้นำตรงหน้าไปอย่างนั้นทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันเนี่ยแหละตัวชั่วช้าสามานแบบเลือดเย็นกันสุดที่จะหาประมาณไม่ได้ข้าขอบใจท่านเอาไว้ก่อนเลยท่านผู้นำข้าจะต้องขอลาเพื่อออกเดินทางก่อนข้าไปละคล้อยหลังพลเอกซาบิดพร้อมกับบรรดาลูกน้องอีกมากมายจำนวนหนึ่งได้พากันเดินออกจากห้องของท่านผู้นำไปแล้ว ทำให้ใจโรถึงกับมีใบหน้าตึงเครียดขึ้นมาทันควันพลางเอาแต่ขบคิดด้วยความกลัดกลุ้มกังวลใจ หากกลุ่มลูกน้องของไอ้ซาบิดเหล่านั้นมันเลือกที่จะหันดาบมาทางตน ตัวเขาเองก็คงไม่มีหนทางสู้รบกลับคืนพวกมันได้เลย คนร้อนรนประดุจไฟสุมทรวง จึงทำการสั่งให้แม่ทัพนำจำนวนไพร่พลออกไปดักลอบสังหารไพร่พลบางส่วนเพื่อลดจำนวนกลุ่มของคนซาบิดให้มันลดน้อยลงเสียก่อนเป็นอันดับแรกเลย กลุ่มของซาบิดเงียบหายออกจากเผ่ามูลาไปได้ประมาณกว่าสามวันสองคืนแล้วทำให้ใครหลายๆคนหายใจได้โล่งคอมากกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้นำเผ่าเองหรือแม้แต่กระทั่งสามนักวิจัยที่ถูกจับตัวมาคุมขังเอาไว้ในเรือนจำจนแทบจะกลายเป็นนักโทษที่แท้จริงไปเสียแล้ว หนึ่งในสายม้าเร็ววิ่งโร่มาแจ้งรายงานกับใจโรว่าพวกกลุ่มไพร่พลของซาบิดมากกว่าครึ่งถูกรุมล้อมเอาไว้ได้เรียบร้อยเหลือเพียงแค่ตามประชิดตัวของพลเอกกับพลติดตามเท่านั้นที่ทำการหลบหนีอยู่ใจโรถึงกับหน้าตึงขึ้นมาทันทีเพราะถ้าหากกำจัดพลเอกซาบิดก่อนไม่ได้มันอาจจะหลบหนีมาแว้งกัดใส่ตนได้ทุกเมื่ออยู่ดี
ท่านหัวหน้าเผ่าสบายใจได้ เพราะท่านแม่ทัพสามารถแกะรอยที่กบดานของพวกมันได้แล้วขอรับ
มาเร็วรีบพูดประโยคที่ทำให้ท่านหัวหน้าเผ่าฟังแล้วเกิดความสบายใจได้เลยเพียงเพราะได้รับแจ้งมาว่าท่านแม่ทัพได้ล่วงรู้ที่ซ่อนตัวของพลเอกซาบิดแล้วนั่นเอง
เจ้ารีบกลับไปบอกให้แม่ทัพกำจัดมันทิ้งให้สิ้นซากเสียที ข้าไม่ต้องการเจรจาซ้ำสองกับพวกที่มันชอบทำเป็นพยองอวดดีกับข้าทั้งสิ้น ฮ่อทั้งแม่ทัพเพียงแค่รอจังหวะจู่โจมในช่วงคืนเดือนดับคืนนี้เท่านั้นขอรับ ดี ดีมาก
หัวหน้าเผ่ากระหยิ่มยิ้มย่องออกมาหลังได้รับคำยืนกรานของแผนการลอบสังหารพลเอกจากม้าเร็วข้านี้คงได้กำจัดเสี้ยนหนามที่มันเสียแทงอกข้าเรื่อยมาได้สักทีสินะ จะได้เลิกหวาดระแวงมันกลัวมันอยู่ทุกค่ำคืนวันจนแทบจะเป็นบ้าใจโรพลางหัวเราะร่วนอยู่เพียงลำพังบนบัลลังก์พลอยทำให้พวกเวรยามได้ยินเสียงหัวเราะร่าของท่านผู้นำซึ่งฟังดูน่าจะอารมณ์ดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ <laughs> นอกจากนี้ใจโรที่รู้สึกว่าหากกำจัดไอ้พลเอกที่ตนเริ่มหวาดกลัวมันขึ้นทุกวันว่ามันจะมาแว้งกัดใส่กันให้สิ้นซากได้เช่นนี้แล้วชีวิตของตนคงจะไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้อีกนานหัวหน้าเผ่าที่บ้าอำนาจจัดๆยังคงผุดไอเดียชั่วช้าออกมาไม่หยุดหย่อนโดยการแอบลอบส่งคนของฝั่งตนให้มาดูสภาพอันน่าอดสูของไอ้พวกนักโทษปากเปราะซึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งในกลุ่มของพวกมันใครกันแน่ที่บังอาจปากสว่างจนพากันชิบหายถึงเพียงนี้แต่กระนั้นหัวหน้าเผ่าที่มีใจโหดเหี้ยมก็ได้หาสนใจไม่หากไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็แค่กำจัดพวกมันให้หมดทุกคนไปเลยก็สิ้นเรื่อง
ลาก่อนไอ้พวกนักวิจัยปากโป้งสารเลว
ใจโรเลยคิดว่าสมควรที่จะต้องกำจัดพวกกากเดนอันไร้ประโยชน์ให้หมดสิ้นไปด้วยเสียเลยสำลูกน้องมือซ้ายของใจโรยังเผยความลับที่ทำให้ใจโรต้องใจกระตุกตามอีกด้วยดวงตาไร้ความปราณีเบิกกว้างด้วยความสั่นไหวก่อนที่ริมฝีปากเข้มออกปากสั่งให้ทำการเก็บคนที่รู้เรื่องไปให้หมดเสียสิ้นเลยไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามไม่มีเหตุอันสมควรที่จะต้องมีลมหายใจอยู่ในเผ่ามูลาอีกต่อไปแล้วเช่นกันหากแต่เมื่อมันจะขัดต่อผลประโยชน์และสั่นคลอนต่ออำนาจของตนเองในภายภาคหน้าได้ใจโรผู้ที่ไร้สามัญสำนึกคนนี้ จึงจำต้องปัดกวาดเศษซากขยะทั้งหลายแหล่ให้หมดเกลี้ยงไปจากเผ่าแบบพร้อมกันเลยทีเดียว
ลาก่อนเจ้าหนูน้อยกาเซีย ฮ่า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 
ใบหน้าเหี้ยมเกรียมกระหยิ่มยิ้มเยาะหลังสั่งการให้ลูกน้องลากตัวพวกเชลยออกจากห้องคุมขังพร้อมกับนำพวกมันทั้งหมดมัดรวมกันเอาไว้กับเสาที่กลางลานประหารก่อนที่จะทำการสังหารหมู่รวมกันไปเลยในคราวเดียวพื้นที่ตรงบริเวณกลางลานสังหารมีท่อนไม้กับพวกเศษฟืนถูกจัดเรียงรายเตรียมการเอาไว้พร้อมเสร็จสรรพก่อนจะทำการจุดสุมไฟให้ลุกโชนล้อมรอบร่างทั้งสี่คนที่ถูกตรึงเอาไว้กับเสาด้วยแต่ทว่าด้วยความที่หนูน้อยกาเซียที่กำลังตกอยู่ในภาวะขวัญผวาใบหน้าจิ้มลิ้มแดงก่ำเอาแต่ร้องไห้สะอื้นฮักออกมาเสียงดังจนดูน่าเวทนาจับใจร่างที่สะบักสะบอมทนเห็นเด็กน้อยร่ำไห้ปล่อยโฮต่อไปไม่ไหวแม้ตัวของอามิลเองจะยังไม่มีพลังแรงกายฟื้นตัวดีขึ้นเท่าไรนักก็ตามแต่เจ้าตัวกลับพยายามพูดกราบกรานขอร้องให้หัวหน้าเผ่าปล่อยตัวเด็กน้อยตรงหน้านี้ไปเสียเถอะทำเอาท่านหัวหน้าเผ่าเกิดความซาบซึ้งใจกับความมีจิตใจโอบอ้อมอารีของนักวิจัยคนนี้เสียเหลือเกินมือหยาบกร้านจึงคิดจะทำการบั่นหัวของเด็กหญิงก่อนใครเพื่อนเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคู่สายตาที่ได้กำลังจ้องมองมาเสียเลยน่าจะเป็นการตัดจบเพื่อทำให้ทุกคนไม่ต้องเกิดความลำบากใจกับบรรยากาศอันหดหู่ดังในเช่นตอนนี้ ใจโรเข้าใจได้ว่าการทำกับเด็กเช่นนี้มันอาจจะทรมานจิตใจของผู้คนยามที่ต้องได้สบเห็นภาพอันน่าสยดสยองในกองเพลิงอยู่แล้ว เพราะถึงอย่างไรเสียเปลวไฟก็ย่อมต้องลุกโชนขึ้นมาแผดเผาร่างเล็กจอยลอยให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านอยู่ดี ส่วนทางด้านชาแมนรากูเองก็ดันถูกจับตัวตรึงร่างเอาไว้กับแคร่ไม้ที่บ้านพักฟื้นคนไข้อยู่เช่นกัน แกเลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวหนูน้อยกาเซียเอาไว้ได้ ชายชราที่ไม่สามารถหยุดยั้งและห้ามปรามกับคนที่บ้าอำนาจแบบใจโร จนดูลืมเลือนความเป็นมนุษย์ และกลายร่างเป็นคนที่ไร้คุณธรรมไปจนหมดสิ้นแล้ว หนูน้อยกาเซียที่กำลังขวัญผวาสุดขีด และเกิดอาการตื่นตระหนกจนได้ปล่อยโฮออกมาดังลั่นลานกว้างแห่งนี้ทำให้ผู้คนรอบข้างต้องพลันสะเทือนใจตามไปกันหมด
พ่อค่ะ พ่อ
พร้อมทั้งตะเบงเสียงแหลมเล็กหวีดร้องดังขึ้นมาไม่หยุดหย่อนริมฝีปากแดงก่ำกับใบหน้าเล็กที่นองน้ำตาเอาแต่พร่ำเรียกหาคนเป็นพ่ออย่างไม่ย่อท้อด้วยความหวาดกลัวเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้
พ่อ กะ กะเสียกลัว พ่อ
ซึ่งเสียงของเด็กน้อยใจเสียทำเอาคนที่ได้ยินพลันต้องรู้สึกเวทนาเข้าไปอีก หยันขั้วหัวใจกับความโหดเหี้ยมของหัวหน้าเผ่าตรงหน้านี้กันทั้งนั้น
พ่อกะเสียกลัว
อามิวที่กำลังแกะข้อมือที่ถูกมัดเอาไว้อย่างแน่นหนาหวังให้มันหลุดออกจากพันธนาการได้เสียทีแต่กลับไม่เป็นผลเลยสักนิดก่อนที่เปลวเพลิงจะลุกพรึบขึ้นมาสูงกว่านี้อีกปลายดาบแหลมคมได้เจาะเข้าที่ลำคอเล็กไปเสียแล้ว
อย่านะได้โปรดอย่าทำอะไรเด็กเลย
แววตาสั่นระริกหวาดกลัวภาพตรงเบื้องหน้าที่มองยังไงมันก็ดูโหดร้ายทารุณกับเด็กมากจนเกินไปแบบที่รับไม่ได้เลย
<laughs> เจ้านี่ท่าจะบ้านี่มันลูกของคนที่ทำร้ายเจ้าจนเกือบจะเจียนตายเลยนะยังจะมาปกป้องมันอยู่อีกหรือ คนละคนกันและเขาก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเองคุณจะทำป่าเถื่อนแบบนี้ไปทำไมกันมันโหดร้ายบ้าบอคอแตกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตเลย
อามิวพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ทว่ากลับมีแต่เหตุผลล้วนๆ อย่างที่มนุษย์ควรพึงจะมีความเมตตาเป็นธรรมให้แก่กัน แต่คนรอบข้างกลับไม่ได้เห็นสิ่งนั้นจากท่านผู้นำเผ่าที่ขึ้นชื่อว่าใจโลมานานแล้ว ผู้นำที่ปกครองเผ่ามูลามายาวนานเกินกว่า สี่สิบ ปี ชายผู้นี้ไม่เคยปราณีผู้ใดทั้งสิ้น หากยิ่งคิดจะตั้งตัวเป็นปรปักษ์ใส่กันแล้วด้วยอีก หลังจากที่อามิลได้พูดเตือนสติใส่คนที่มีอำนาจสูงสุด จนไม่รู้ดำรู้ขาวแล้วในชีวิต เจ้าตัวที่ได้ยินเข้าหู เกิดความรู้สึกฉุนเฉียว คิ้วเข้มเต้นกระตุกยิกยิก แล้วมีใบหน้าทะมึงทึงขึ้นมาทันที จากปลายดาบที่ถูกเจาะเข้ากับลำคอเล็กของเด็กน้อย กลับกลายเป็นต้องตวัดหันมาจ่อชี้ทางคนปากดี ที่เจ้าตัวมันริอาจมาสั่งสอนกันอยู่ได้แทนเสียเลย ไอ้เวรไอ้อ้ำเอ้ย เสียงแหบพร่าตะเบงลั่นคำพรุสวัสดดังขึ้น พร้อมกับตอนถูกปลายมีดกรีดกดลึกลงบนหน้าท้อง ซ้ำกับบาดแผลเดิมที่มันเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำจ้ำม่วงมาก่อนหน้านี้ ดวงตาโฉบเฉี่ยวยังคงจ้องหน้าไอ้คนโฉดชั่วเอาไว้ ชายผู้นำเผ่าคนนี้ก็ระยำไม่ต่างจากลูกน้องของมันเท่าไรนักหรอก อามิวพยายามกัดริมฝีปากเอาไว้แน่น พลางควบคุมลมหายใจให้มั่นคงที่สุด หลังจากอาการบาดเจ็บซ้ำซาก ยิ่งมันชอบการกระทำอันป่าเถื่อนเท่าไหร่ อามิวคนนี้ก็จะไม่ยอมหลุดเสียงกรีดร้องออกมา ให้ไอ้พวกโรคจิตมันสะสมใจเล่นอีกแน่นอน ริมฝีปากแดงจัด เพราะเจ้าตัวกัดปากเอาไว้ซิจนแน่น ทำให้มีเลือดไหลซึมออกมาได้อยู่ดี แต่เจ้าตัวกลับยังพยายามข่มใจไว้ถึงที่สุด จะไม่ยอมให้เกิดความเกรงกลัวต่อมัน เลยทำให้เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นมาเต็มกรอบใบหน้าหวานที่เปรอะเปื้อนคราบสารพัดไปหมดเลย <laughs> ปากดีนัก ไอ้นักวิจัยแบบพวกมึงเนี่ย มันน่ารำคาญใจเป็นที่สุด หลังฝ่ามือของคนเหี้ยมเกรียมดึงออกจากช่องท้องของอามิว จนของเหลวสีแดงต้องผุดทะลักตามปลายดาบออกมาด้วยในทันที ใบหน้าเหยเกจากความเจ็บปวดทรมานจากบาดแผล เหงื่อการผุดออกมาเต็มกรอบใบหน้าซีดเซียว แทบจะทั่วทุกอนู แต่คนเจ็บกลับข่มอารมณ์เอาไว้ได้อยู่ดี เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งกึกก้องดังลั่นสนั่นไปทั่วอาณาบริเวณลานกว้างที่ดูเสมือนกับว่าเป็นลานประหารโหดยังไงอย่างนั้นใจโรเปล่งเสียงหัวเราะเริงร่าได้เพียงไม่นานก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติของบรรยากาศรอบข้างเช่นกันดวงตาสีเข้มไม่เป็นมิตรเริ่มสบเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลตรงหน้าหลังจากสบเห็นว่าบนท้องฟ้าได้มีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมาตรงบริเวณบ้านพักของตนเองไม่หยุดหย่อนใบหน้าตกตะลึงกำลังจะหันไปเรียกพลทหารให้ไปติดตามดูว่าเกิดเหตุผิดปกติอะไรขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าพอได้ลองหันกลับหลังมามองดูเหล่าพลทหารของตนเองทั้งหน่วยพวกนั้นกลับกำลังหันดาบล้อมเข้าหาตนเองแทนหมดเลยใจโรเกิดอาการใจสั่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเพียงเพราะแววตาที่ดูขึงขังจริงจังของพวกพลทหารเหล่านั้นไม่ได้แสดงท่าทีว่ากำลังเล่นอยู่เลยแม้แต่น้อย
นี่พวกเจ้าเล่นอะไรกันอยู่หรือ รู้หรือไม่ว่าถ้าก่อกบฏเช่นนี้หัวของพวกเจ้าต้องหลุดออกจากบ่าเป็นแน่
แววตาวูบไหวไปชั่วขณะก่อนจะรีบตวาดเสียงรั่นกล้าวกลบเกลื่อนความหวั่นวิตกภายในใจบ่งบอกได้ถึงการแสดงอำนาจบาตรใหญ่จนน้ำเสียงดุเข้มดังสนั่นออกมาใส่กับพวกพลทหารที่บังอาจกล้าชี้ดาบใส่หน้าตนอยู่ในตอนนี้
แน่ข้าสั่งให้วางอาวุธลงไงเล่า
ก่อนที่ใจโรจะตะโกนด้วยเสียงกึกก้องจนแทบจะเป็นน้ำเสียงตะคอกเสียด้วยซ้ำใบหน้าของท่านผู้นำชักจะมีสีหน้าไม่สู้ดีแต่กลับยังคงใช้น้ำเสียงทรงอำนาจแบบผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ามันผู้ใดในที่แห่งนี้พยายามกดข่มเหล่าไพร่พลเอาไว้เฉกเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ทว่ากลับมีเสียงปรบมือฝ่าวงล้อมและเดินผ่ากลางวงเหล่าทหารหลายสิบนายเข้ามาได้อย่างง่ายดายไม่สิจำนวนพลที่เห็นอยู่ตรงหน้าแทบจะเรียกว่าเป็นกองกำลังทั้งสองหน่วยเลยก็ว่าได้
ว้าวละครเรื่องนี้ช่างสนุกจังเลยท่านผู้นำว่าไหมหืมท่านใจโร
เสียงปรบมือแป๊ะแป๊ะแทรกดังเข้ามาพร้อมกับถ้อยคำชื่นชมที่ฟังดูจะเป็นการทำประชดประชันขั้นสุดกันเสียมากกว่าซาบิดเหล่สายตามองไปตรงบริเวณกลางลานเป็นอันดับแรกทันทีก่อนที่จะได้ปลายหางตาหันไปทางลูกน้องคนสนิทอย่างรู้ทันกันตัวของลูกน้องมือซ้ายได้รีบรุดเดินตรงเข้าไปช่วยปลดล็อกลูกสาวคนสำคัญของท่านพลเอกอย่างเร่งด่วนในทันทีรวมไปถึงพวกพลทหารที่ถูกโคไลพยักพเยิดให้ช่วยแบกหามบรรดาตัวเชลยออกไปด้วยก่อนที่กาเซียจะถูกอุ้มตัวไป ซาบิฑเลือกที่จะเดินเข้าไปหาคนเป็นลูกสาวสุดที่รักก่อน พลางยื่นมือลูบหัวคนเด็กที่กำลังขวัญเสีย ยังคงสะอึกสะอื้นร้องไห้จนตัวโยน ทำเอาเด็กน้อยที่ยังคงค้างอาการขวัญผวารุนแรง รีบโยตัวโผกอดเข้ากับคนเป็นพ่อทางน้ำตา อย่างที่หนูน้อยไม่คิดอยากจะปล่อยมือออกจากคนเป็นพ่อในตอนนี้เลย
พ่อ พ่อ กาเซียกลัวค่ะ
ใบหน้าจิ้มลิ้มนองไปด้วยหยดน้ำตา ขอบตาแดงก่ำอย่างผ่านการร้องไห้มาอย่างยาวนาน พ่อขอโทษ กาเซียลูกรัก หนูปลอดภัยแล้วนะคะ ซาบิฑเอ่ยปลอบใจคนเด็กด้วยสายตาอบอุ่น พร้อมกับจรดริมฝีปากลงบนหน้าผากเล็ก กาเซียไปรอพ่อที่บ้านท่านหมอผีลากูก่อนนะ เดี๋ยวพ่อเสร็จธุระตรงนี้แล้ว พ่อจะรีบตามไปนะคะ
บอกไปหากาเซียจริงๆนะคะ
อืม พ่อสัญญาค่ะ หลังคำมั่นสัญญา กาเซียรีบส่งปลายนิ้วเล็กป้อม คล้องเกี่ยวกับนิ้วที่ใหญ่กว่าของคนเป็นพ่อด้วยในทันที เด็กน้อยจึงได้เผยรอยยิ้มบางๆออกมาได้บ้าง พร้อมกับหยดน้ำตาใสที่ยังคงหลั่งรินออกมาเองโดยอัตโนมัติ จากความหวาดกลัว จากเหตุการณ์อันเลวร้ายก่อนหน้าอย่างไม่มาลายหายไป คล้อยหลังพวกลูกน้องของซาบิฑส่วนหนึ่ง ได้พาตัวหนูน้อยกาเซียและพวกเชลย ซึ่งแต่ละคนมีอาการบาดเจ็บนำตัวไปไว้บ้านพ่อหมอผีเรียบร้อยแล้ว แต่ความกระทึกและโหดร้ายท่ามกลางบรรยากาศมาคุอึมครึม มันเพิ่งจะได้เริ่มต้นขึ้นมาในบัดดลแทน ซาบิฑที่ได้ย้อนรอยสอนแผนที่ล่วงรู้มาก่อนหน้านี้ว่า ไอ้ใจโร หัวหน้าเผ่าเลือดเย็น มันต้องเล่นไม่ซื่อแน่นอน ซ้ำมันยังส่งพวกของแม่ทัพไปลอบกัดยังไม่พอ ยังคิดจะกำจัดพยานเอกทั้งหลายทิ้งให้สิ้นซากอีก คนที่ฉลาดแสนรู้อย่างซาบิฑหรือจะไม่คิดทำอะไรเลย และยอมปล่อยให้มันมาทำร้ายคนในครอบครัวของตัวเอง ซ้ำเป็นหนที่สองได้อีก ไม่มีทาง
ซาบิฑนี่เจ้ากำลังคิดจะทำอะไรหรือ
ใจโรที่คิดจะหนีตอนช่วงที่ซาบิฑหันไปให้ความสนใจกับทางเชลยและลูกสาวของมันอยู่ แต่ทว่ากลับหลบหนียังหาทางออกไม่ได้ เพราะพวกทหารที่เคยเป็นลูกน้องเก่าของตน กลับขยับตัวตามตนเองทุกฝีก้าวแทนเสียแล้ว ทำให้ใจโลเข้าใจได้ในทันทีว่า พวกมันทั้งหมดได้แปลพักไปเป็นคนของฝ่ายซาบิฑกันหมดแล้วนั่นเอง ไอ้พวกงูเห่าเวนตะไลสึกเลี้ยงไม่เชื่อง เปลืองข้าวสุกเสียจริง
เฮ้ย บีจู เจ้าเอาตัวพวกมันมา ซาบิฑที่เบื่อจะต้องรอคนตรงหน้าผู้สารภาพบาปออกมาเลยจัดการเฉลยเรื่องราวทั้งหมดเสียเองไม่เช่นนั้นมันจะยิ่งเสียเวลาที่จะต้องเดินกลับไปหากลาเซียที่กำลังขวัญเสียลูกสาวตัวน้อยรออยู่ที่บ้านหมอผีแห่งนั้นใจโรเบิร์ตตาค้างทันทีหลังได้เห็นพวกคนใหญ่คนโตผู้ที่เคยได้หัวผลประโยชน์ของกันและกันเสมอมาซึ่งในตอนนี้ได้ถูกลากตัวให้เดินมานั่งคุกเข่าแนบเท้าของพลทหารเอกซาบิฑที่มีใบหน้าวาวโรจน์ในตอนนี้เสียแล้ว รู้จักกันดีสินะหึว่าไงไอ้พวกระยำบาดซบเอ้ย นักแข้งของคนโกรธจัดประเคนเข้าที่ใบหน้าของชายวัยกลางคนทันทีทำเอาชายคนนั้นถึงกับต้องกระอักจนจมูกแตกมีหยาดสีแดงย้อยออกมาทางโพรงจมูกฉับพลันหัวหน้าเผ่าตื่นตระหนกทำเอาหน้าเปลี่ยนสีเป็นซีดเผือดในทันทีทันใดเช่นกันทั้งที่คิดว่าปิดปากพวกที่รู้เรื่องราวไปหมดสิ้นแล้วเสียอีกแต่ที่ไหนได้ที่แท้ไอ้พวกคนเมืองมันก็คบไม่ได้อยู่ดี กูว่ามาจบเรื่องนี้กันเสียทีเถอะใจโลไอ้หัวหน้าเผ่าระยำเยี่ยงมึงเนี่ย ยะยา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เหล่านิยายเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ที่กดไลค์กด Subscribe พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้แจ้งเตือนฟังนิยายก่อนใครเรื่องนี้นะคะ writer แต่งจบเรียบร้อยแล้วสามารถกดเข้าไปอ่านฟรีทดลองอ่านล่วงหน้าไปก่อนได้เลยหรือถ้าหากยังติดใจอยากรู้ตอนจบเร็วๆสามารถไปกดสั่งอีบุ๊กได้เช่นกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะพบกันตอนหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ